โดยทั่วไปการที่ไปสัมผัสเชื้อ HPV จากสิ่งของต่างๆนี้แล้วก็มาสัมผัสกับอวัยวะเพศต่างๆของตัวเอง หรือว่าในช่องปากหรือทวารหนักก็เกิดได้ครับ แต่อุบัติการจะน้อยกว่าการมีเพศสัมพันธ์ครับ กรณีที่ไปใช้ห้องน้ำสาธารณะและกังวลการติดเชื้อนั้น การติดเชื้อจะเกิดจากมือเราไปสัมผัสนะครับ ถ้าเรารักษาสุขอนามัย เช่นเราล้างมือหลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จเชื้อไวรัสก็จะเสียชีวิตก็ไม่สามารถเกิดโรคได้ครับ การฉีดวัคซีนนั้นจะกระตุ้นให้ภูมิต้านทานเรามีมากขึ้นนะครับทำให้เชื้อไวรัสที่ไปเกาะตามส่วนต่างๆนั้นก็จะถูกทำลายไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้เราแข็งแรงเองครับ ประเด็นสำคัญคือการติดเชื้อเนี่ยถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ก่อเกิดโรคเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคมะเร็งเช่นมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมครับ ซึ่งงานวิจัยก็พบว่าถ้าสุภาพสตรีได้รับการฉีดวัคซีนในช่วงเวลาที่เหมาะสมและเพียงพอนั้นนะจะลดอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนนั้นเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ คือกำจัดเชื้อไวรัสเพื่อให้ไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกครับ